ก็ขอสวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิพาทุกท่านไปชมโรงแรม Pullman ครับ โรงแรม Pullman ที่ขอนแก่นครับ วันนี้เป็นงาน แต่งงานเพื่อนผมเองครับ Wedding Party เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงเนี่ยวิวด้านนี้สวยมากเลย We are going to wedding party fourth floor. เอ้า <laughs> โอ้มาท่านดิ
บ่ทัน
โอ้
ไปถ่ายทางไหนบุญ
ก็มาดูครับว่ามีกับข้าวอะไรบ้างครับ ข้าว นี่อะไร ข้าวต้ม
ต้มเครื่อง
ครับในน้ำซุปอันนั้นคือน้ำอะไรไม่รู้ครับ
ครับท่านครับในโอกาสนี้นะครับ กับผมขอกราบเรียนท่านเพื่อโปรดทราบว่า
อ๋อ
จะเข้าสู่พิธี
อ๋อครับ
บายศรีสู่ขวัญ บ่าวเจ้าสาวเพื่อไปกราบพระปฏิมานะครับองค์พระพุทธปฏิมา
หมูเด้ง
ท่านเป็น อดีตมหาเก่านะครับมีถ้อยคำสำนวนโวหารที่เป็น
ไม่เอาไหมครับ
ภาษาพระ ครับ
ไม่พี่ตักเอง
ครับ ก่อนเลยครับ
เห็นตักแล้วกลัวเลย มีแต่เนื้อ
ถ่ายคลิปด้วย
อืม นี่อะไร อ๋อเป็นข้าว กินตัว
หนักเผือกว่ะ เดี๋ยวบ่ายโมงจะไปเปลี่ยนเฝือกแล้ว
เปลี่ยนหรือว่าเอา
ขอให้
ถอดหรือเปลี่ยน
ออกเลย
เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน มันเฝือกอ่อนขอให้เอ็กซเรย์มาไม่เป็นไร
เอ้ยลืมช้อน
เราคุณแม่งรู้ว่าเป็นทำผิดทาง ทำเหมือนแรก ความสะอาด
ที่เล่นกล้ามเลยแต่
จบเลย
กล้ามไม่ขึ้นเลย ขึ้นแต่ตรงนิ้ว
ครับก็เข้าไปกราบนะครับ
นิ้วมึงแม่งอย่างกับแบบพวกนี้แบบโหดมาก
เข้าไปกราบ
เป็นข้อเลย
นี่ครับ
เบอร์คุณปาล์มมาหน่อย
กระดูกอ่อน
ครับตอนนี้ท่านก็
ก็ด้านนู้นแต่งงานอยู่ด้านนู้นครับ
ได้กรุณานำ เจ้าสาวเจ้าบ่าว
อะไรทำอะไรพฤติกรรมไม่ดี
มาณ สถานที่ที่จะทำพิธี
มันไปไหนแล้วอาม
หญิงซ้ายชายขวานะครับหญิงซ้ายชายขวาครับครับ ครับ ผู้หญิงนั่งทางซ้ายมือผู้ชายนั่งครับ ก็ขอเรียนเชิญครับเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวนะครับ คุณเกตและคุณแก้วนะครับ
กลับวันไหนนี่เรา
กลับ
เป็นเพื่อนของเจ้าสาว
ปกติกลับทุกเย็นวันอาทิตย์เลย
ไม่แล้ว
สำหรับคุณเอ
มางานแบงค์เสร็จแล้วกลับวันไหนกลับไปทำงานต่อ
และคุณท็อป เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็จะนั่งตาม
เย็นวันอาทิตย์
เฮ้ยงั้นพรุ่งนี้
นี่แหละครับ หญิงซ้ายชายขวาเหมือนกันนะครับ
ไปร้าน ข้าง
นั่งเลยเพื่อน
ข้างแปลงเกษตร
ครับ เป็นคู่ที่จะได้ดูแลเป็นเพื่อน
อ๋ออยู่ ไออุทยาน
ช่วย ให้กำลังใจแล้วก็จะได้ร่วมในการ
ตีไปตีหน่อย
วันนี้เลยไม่ขึ้น
ดำเนินการ สำหรับพ่อพราหมณ์ในวันนี้ครับ
วันนี้ไม่เที่ยว
ก็ คุณสรายุทธภูมิพรสารนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านการ ทำพิธีพราหมณ์ต่างๆก็ใครขอเรียนเชิญในโอกาสนี้เลยนะครับ
ครับครับ
หากท่านสงสัยว่า หญิงก่อนนะครับหญิงก่อน แสดง ถึงอนาคตข้างหน้านะครับว่าใครจะเป็นช้างเท้าหน้านะครับ ใครจะเป็นช้างเท้าหลังครับนี่ใครจากท่านชาไทยนี่แหละครับ เชิญครับ
ก็เป็น curry green curry chicken
มงคล ครับ ก็ท่านบรรพตพจนสิทธิ์นะครับ ท่านบรรพตพจนสิทธิ์ครับให้ขอกราบเรียนเชิญครับได้กรุณาสวม มงคล ให้แก่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยครับ นั่งนะครับ
นี่มันเป็นน้ำส้มสายชูปะเนี่ย ใช่จริงๆงั้นใส่พริกอันนี้แล้วล่ะ ซอสเปรี้ยว มันต้องแบบนี้มันสะใจ
ช่วงนี้ไปทัวร์ไหนบ้างเพื่อน
ครับท่าน
หรือไปกับตามล่าฝัน
ในไทย
ชาญชัยชัย
ไปกับตามล่าฝัน
วานิชผลนะครับ ท่านบรรพตพจนสิทธิ์ ท่านก็ได้สวมพวงมาลัย แล้วก็ มงคลสมรสนะ ได้มงคลเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอเรียนเชิญครับคุณพ่อพราหมณ์
ที่ไหวสัตว์
สรายุทธภูมิพรสารนะ
มาอร่อย
ได้ดำเนินการพิธีอันสำคัญ และศักดิ์สิทธิ์นี้ในลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กินเขาก่อน กินเขาปะ
กินข้าวก่อนไหม
ก็โอกาสอันเป็นมงคล มือนี้แม่นมือสันวันดี มือนี้แม่นมือขวัญเข่ามือนี้แม่นมือเก่ากองตามทำนอง โบฮานเก่าไหวเฮาจังใดตกแต่งบาสีสู่ขวัญบ่าวสาว
อะไร
โลกในบ้านบ้านในสวนของเฮาคุณจิระเพาะจิระพรคุณท่าน
ฮะ ไม่รู้ อย่างสุดท้ายครับกระเพาะปลา This is stomach fish แต่ถ้วยหมดครับ ไม่เป็นไรใส่จานก็ได้
นะเมตังสเมตั
ทำไมไม่เอาถ้วยตักยากเนี่ย
งภะ
ถ้วยหมดครับ
ฮะ
ถ้วยหมดครับ
ตา วิปติกาปริตังปะนัน ตุ สักเค กาเมตรูเปสิริติสรตเทจันตริเกวิมา เนติเประเทจะคาเมตรุวนะ คาเนเกหวัตุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวาจลตลวิสมยกคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังปริวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนกโร อายัมปทันตาธรรมสวนกโรอายัมปทันตา ธรรมสวนกโร
อันนี้อร่อย
อายัม ภาคัน ตา สีสีชัยมหามงคลอันเลือกแล้วตกแต่งแล้วพระขวัญแก้วยกย่อมา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อมเหสักกรุงเทากงมาเจ้าแม่สีสองนางย่าพ่อมุนเตาย่าแม่สีมาลา ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปก ป้องคุ้มครองเมืองขอนแก่นของเราขออัญเชิญมาเป็นสักขีพยาน ขออัญเชิญมาอำนวยอวยพรชัยให้ครูบ่าวสาวมีคุณจิรพรคุณธนเดช
ก็
เอา
ครูบ่าวสาวอยู่
เอานั่นเอานั่นเอาเอา
เอานี่มา
นี่
นั่นให้มัน
เลยให้มัน
จงเป็นผู้อยู่ดีกินดีไปดีมาดีมีความสุขความเจริญตลอดจนญาติผู้ใหญ่
เออเอาไว้เหล้าเอาไว้นู่น
ญาติธรรมที่เคารพทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกทิพราตรีการ
มึงจะพังงานไหมดิ มึงจะพังงานไหมดิ มาดิมึงจะพังงานไหมถามก่อน
ก็ข้า เข้าของตามทำนองโบราณเพิ่นเข้าไว้
ผมชอบทองหยอดครับ
ปลูกเสก ภาควันนี้ใจยาสี
ทองหยิบทองหยอดครับขนมไทยครับไทย dessert
แม่นเมื่อพระพุทธเจ้าเพิ่น ให้เลิกยังได้เบิกบาสีสู่ขวัญบัวเบา สาวเจ้าสองแจ่มเจ้าได้อยู่เยี่ยงกันซ่อนลอนเป็นตาม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดอกสะอ่อนดอกเบาสาวเท่าทั้ง
อ้าม อ้าม
เตียง ฝีมือนี้
เออพอแล้วนั่งกินเหล้านี่มึงกินเหล้ากูนี่
แม่นมือพระธรรมเพิ่นให้เริ ก จังได้เบิกใบสี
มามา
ใจยามงคลลูมตุ่มเอาขวน
อร่อย เว้นกินได้เลย
ผัวเบาสาวเจ้า
แซ่บ
สองแจ่มเจ้าได้อยู่
หวานหวานวะ
ห่วมเฮียง
มา
เคียงหมอนเป็นตังสะอ่อนเบาสาวทั้งคู่ได้เข้ายวง
ก็ ฟังก่อน
บอนนอกเค
เดี๋ยว
หา
กิน
พ่อแม่ลุงป้า
ต้องนั่ง นั่งเฉยๆ เดี๋ยวเสร็จงานแบงค์เราก็กินต่อ
เอาอาเพิ่นได้มาอำนวยไว้ก่อนดอกใจยิ่งมือนี้
เออไม่มีปัญหา นั่งก่อน
ขนมอะไรวะเนี่ย
แม่นมือ
กินเนี่ย
ถั่ว
พระสงฆ์
กินเหล้ามีนั่งกินไปเรื่อยๆ
ผู้เป็นสาวกองค์สมเด็จ
เสร็จงานแบงก์ก็กินต่อได้ นั่งเนี่ย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นให้เลิกจังได้เบิก
กูหมดแล้วเนี่ยกูหมดแล้วเนี่ย
บาสี สอนสี ทำบุญมา ข้าแต่แทนแน่นแต่ฟ้าดิน
เออไม่มีอะไร
ท
บุญ
หรอกเพื่อน
องหยิบไหม
ต่อได้กองลงดีลูกทั้งสองสี
มีแต่เพื่อนกัน
จังได้เสียเข้าสู่
สร้อยครับ คุณพ่อ บอกว่า หมอผ้าใน เป็นลูกสะใภ้นะครับเนี่ย หนัก5 ตันนะครับ ถ้าช้าเข้าแก่ครับหัวใส่ไม่แพงครับ แน่ ครับ โอ้โหครับ ทั้งแหวนทั้งสร้อยครับตบมือด้วยครับเนี่ยเห็นไหมครับด้วยความรักจริงรักจังเลย นะแจ๊คคนดี ขอนิดขอหน่อยนะครับ โอ้โหครับ คุณแบงค์นี่เท่าไหร่นะครับ สุดยอดครับนี่นะครับเป็นฐานนะ ตอนนี้ก็ได้รับชุดแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวลำดับต่อไปด้วยความกรุงไทย
ครับ
ครับทำกรุงไทย
เอาสองเส้น
ตอนนี้เป็นลูกหลานนะครับของเราลูกหลานชัดเจน ครับนี่ก็รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
ใส่ซอง 200 ครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็เมา <laughs> ไม่แมนเต็มที่ครับอัดลาด
ซึ่ง เป็นน้องครับ ครับเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
สวัสดีครับพบกับอูฮองแซง
บอแมนบอแมน
เขาเรียกว่าอะไรนะฮองไซหรืออะไรนะ
เสีย
ฮักเซีย อูฮองแซงครับอูฮองแซง
กูถามเนี่ยว่ามัดจังไหน
มันตายไปเลย
เหล่ามาเหล่ามา
บอกกูให้เจ้าบ่าว
เป็นความรู้สึก
บอกเพื่อนเจ้าบ่าวเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้
คุณแม่แสงดำ
เจอกันธรรมดาครับที่ YouTube อูฮองแซงฮองไซเด้อ เป็นภาษาเวียดนาม
จอยกันครับ
วันนี้
มึงนี่จริงจังอ่ะ
มึงยังมาซุนกล้องกูนะเนี่ยอูฮองแซง
เดี๋ยว บอเดี๋ยวบอไม่ต้องเรียกแลบลิ้นบอกกล้วย
ฟ้ากูไม่ได้อยู่ไหนวะ
บอกกูให้เจ้าบ่าว
เออ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูมาให้
เอาแบบภาษา
แบงค์ให้แบงค์เด้อรถนี่น้ำสัง
มา น้ำสัง
กินไหมนี่
กินดิ
ไม่กินกูเอากลับนะ กล้วย
ถ้าไม่เพื่อนแจ็คก็เพื่อนของจอย
เร็วเร็วเร็ว
เขาบอกว่า
ตัวม้วนได้ไหม อูมันดับ
น้ำอ่ะ
อูมันดับ
ไม่ต้อง
หักใส่ขันเนี่ยหัก
อู
เอาน้ำอมฤตเลย
บอกอู
น้ำ
น้ำอมฤตนะ
อูมันดับ
ถือว่าถูกต้องนะ
อูมันดับไหม
ต้องไฟ
เออเหรอ อูฮองไซฮองแซงเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ได้ผูกเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวเด้
นี่ครับมิตร
เพราะว่า
มันจะจบเขาจะ
ซื้อเหล้ากับพ่อแล้วกัน
ดีครับความรักกันอย่างนี้
เจ้าบ่าวจะถึงตอนเย็นไหมเนี่ย
โอ้ยไม่มีทั้งอวยพรแล้วน่าจะ
ปาดแบ่งไงทำไม เอาห้องได้แบ่งลอยวะ
เพื่อนครับเพื่อน
อ๋อ
คนวันนี้มีแต่เพื่อน
<laughs> ฝากทอนด้วย
รักกันมากครับรักกันมาก
เอามึงก็ไปถามดิ สวัสดีครับวันนี้พบกับ
ขอบันทึกภาพก่อนนะครับ
เอาให้มันแล้วรูดเอง
แซง วันนี้จะลง YouTube เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะมันไม่ค่อยชัด
ภาพนี้จะเป็น
เด็กขึ้นไปข้างบนให้เขาเห็นบรรยากาศรอบๆ
สายตา ลูกสอง
ออกช้ากว่านี้ อูห้องแซงครับ
ความผูกพัน
เสีย
มันต้องงั้นแหละ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวดูทีไรก็มีแต่ญาตินะครับดูภาพไหนก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคารพ นับถือ จะเป็นสิริมงคลในภายภาคหน้าครับ
เขาจะวางไปโรคจิตนี่ใช่
ขอเรียนเชิญครับคุณลุงครับคุณลุง
ช้า
มานั่งข้างหน้าก็ได้ครับถ้าสี่ท่านเลย
มันไปเร็วมาก
เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็คุณลุงคุณป้าก็
ก็หายใจ
balance กันพอดีนะครับ ดูดี สีสันก็ รับกันนะครับ match กันยังกับ
วันนี้อูองแซงพอแค่นี้ครับ
อันเดียวกันนะครับ
จะตัดตรงเขี้ยวไงคอยดู
สีชุดสีอะไรสง่าทั้งลุง
เร็ว
เอิญอายในเด้อนะครับยามเธอแต่งกันกับเขา สนุกสนานครับมือนี้เป็นมือดีครับ มือสันวันดี
มือสีวันดัน
มือสีวันดันนะครับเนาะ
กฐินที่อยู่ชั้นจอดรถ
อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมนะครับเด้อสั้นสองครับในงานกฐินครับ สร้างกุฏิให้หลวงพ่อนะครับ
ผมไม่
ครับแบกก่อนนะครับก่อนที่กลับบ้าน
กิลลี่
ฮักเซียไม่ได้ออกฮักเซียป่ะ
ฮักเซียกิลลี่
เออเอาขาลง ไม่ต้องคอยไม่ต้องคอยขาไม่ต้องคอยไม่ต้องเป็น
พี่บี้ถ่ายได้แล้วพี่
เฮ้ยถ่ายได้แล้วพี่
ปวดฉี่มากเลย
อาจารย์เจ็บกันเลยอันนี้พี่ถอดได้ไหมอันนี้ของใคร
โอ้โหนะพี่
พี่ถอดได้ไหมถอดได้ไหม
ได้แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย
ชูมือหน่อย ไม่ได้ ชูอีก
เฮ้ย
วันละทามัน